งาน คุณธรรม เรื่อง กล่องใส่ใจ
กล่องใส่
เก็บไว้ใช้ยามจำเป็น
สาเหตุที่ทำโครงการนี้นะคะ ห้องเรียนมีอุปกรณ์การเรียนหล่นตามพื้นเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงสร้างโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อสร้างนิสัยที่ดีให้กับเพื่อนๆค่ะ วัตถุประสงค์ คุณรักลอง หนึ่ง ให้เพื่อนๆรู้จักคุณค่าของอุปกรณ์การเรียนค่ะ สอง ให้เพื่อนๆรักษาอุปกรณ์การเรียนของตนเองค่ะ สาม เพื่อนๆมีอุปกรณ์สำรองไว้ใช้ค่ะ
วิธีการดำเนินการค่ะ สังเกตจดสร้างดู หนึ่ง สังเกตพฤติกรรมและห้องเรียน สอง จดบันทึกอุปกรณ์ที่พบและจดอุปกรณ์ประจำเดือน สาม สร้างความตระหนัก สี่ ดูความเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมห้องเรียนค่ะ คุณที่คุณธรรมที่ได้นะคะ หนึ่ง ประหยัด สอง สะอาด สาม มีน้ำใจ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ลดดินสอสีตามพื้นลดลงค่ะ ครบ เพื่อนๆมีอุปกรณ์การเรียนครบค่ะ สำรองในห้องเรียนมีอุปกรณ์สำรองค่ะ จำนวนคนที่มีอุปกรณ์ครบค่ะ จากน้อยไปมากค่ะ จำนวนคนที่อุปกรณ์ไม่ครบค่ะ จากมากไปน้อยค่ะ จำนวนครั้งที่พบอุปกรณ์การเรียนค่ะ จากมากไปน้อยค่ะ กรรมการสงสัย กรรมการสงสัยอะไรไหมคะ
คะ
อืม สงสัยอะไรไหมคะคุณครูขออนุญาตถามนะคะเก่งมากนำเสนอได้อยู่อันนี้หนูทำอะไรนะมันคืออะไรนะ
กล่องใส่ใจค่ะ
กล่องใส่ใจค่ะ
กล่องใส่ใจไหนตรงไหนใส่ใจคุณครูยังไม่เห็นเลยกล่องใส่ใจคือยังไงนะ
เวลาเราเจอดินสอค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็จะตามหาเจ้าของค่ะ
ก็ ของค่ะ
ถ้า
ค่ะ
ถ้าไม่มีเจ้าของก็
ไม่มีเจ้าของเราก็จะใส่ในกล่องใส่ใจค่ะ
นำเอา ใส่กล่องใส่ใจค่ะ
ทีละคนก็ได้ลูกไม่ต้องต้องตอบพร้อมกันตอบทีละคนก็ได้ค่ะคุณครูฟังไม่รู้จะฟังเสียงไหนก่อนเอาทีละคนเอาคนไหนก็ได้เนาะตอบถ้าตอบได้ก็ช่วยกันตอบไม่ว่าแต่ช่วยกันได้นะคะอ๋อเวลาที่แบบของหล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นกล่องใส่อันนี้กล่องใส่ตรงนี้อันเนี้ยจะวางไว้ตำแหน่งไหนของห้อง
บนโต๊ะค่ะ
บนโต๊ะของใครคะ
ของคุณครูค่ะ
อ๋อของคุณครูคุณครูสั่งให้ทำเป็นกล่องไว้ใส่หรือหนูทำคิดทำเองเนี่ย
ช่วยกันค่ะ
อ๋อช่วยกันใครเป็นคนแกนนำเฮ้ยฉันต้องคิดว่าฉันจะเอากล่องเนี่ยมาไว้สำหรับใส่ของใครเป็นคนคิดคนแรก
ก็ช่วยกันคิดค่ะ
อ๋อช่วยกันทุกอย่างเลยอืม แล้วแล้วยังไงคะพอมีกล่องขึ้นมาแล้วแล้วเพื่อนๆยังมีคนทำหล่นทำของหล่นร่วงตามโต๊ะอยู่ไหม
ก็มีบ้างค่ะ
ก็มีบ้าง
ยังมีบ้างค่ะแล้ว แล้วเจ้าของเขามาตามคืนไหม
บ้างค่ะ
ตามคืนแล้วทำไมมันยังเหลือเยอะอยู่เลยลูก
บางคนก็เจอเจ้าของค่ะ
บางคนก็เจอ
อ๋อบางบางชิ้นจะเจอเจ้าของ ไม่ใช่เจ้าของเจอของตัวเองใช่ไหมมันตามหาเจ้าของ ดินสอตามหาเจ้าของใช่ปะ
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาเป็นเจ้าของจริง
เออ แล้วรู้ได้ไงเขาอาจจะเฮ้ยดินสอแท่งนี้สวยอะฉันอยากได้แต่ฉันไม่ใช่เจ้าของหรอก คนนี้มาเอาเลยอยากได้เหมือนกัน
ๆใช่
เนี่ยทำยังไงอะ มีอะไรพิสูจน์ ทำไง
ดินสอของพี่ยาพัฒน์สวยครูเลยเดินไปใกล้ๆโต๊ะสะกิดเอานิ้วให้มันตกลงไปแล้วก็ครูก็เก็บไปใส่กล่อง
แล้วก็บอกของครูเอง
แล้วก็บอกว่าของแล้วครูก็ไปหยิบมาแล้วบอกว่าของครูอย่างเงี้ย
ได้ไหม
ไม่ได้
อ่า
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าครูทำแบบนั้นและพี่อภัสจับได้ว่าเป็นของพี่อภัสเราเถียงกันแล้วเราจะแก้ปัญหายังไง
ครูครูจะถามให้หนูงง
สังเกตค่ะ
<laughs> อะไรนะคะลูก
สังเกต
ฟ้องครู
ทำยังไงทำยังไงทำยังไงในการการการ
สังเกตยังไงลูก
อืม
หนูบอกสังเกตหนูสังเกตยังไง
สังเกตยังไง
คนที่เป็นเจ้าของเขาก็เคยใช้ค่ะ พอเวลาหายเขาก็จะมาตามหาคืน
อืม
อันนี้ปสองปน้อยหน่อยของน้อยกล่องใส่ใจเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น อ่ะแล้วถ้ามีมีสำรองเยอะขนาดเนี้ยหมายถึงว่ามีมีเยอะขนาดนี้ก็ยังมีคนคนทำร่วงทำหล่นอยู่ตลอดเวลาสิหนูมีการแก้ปัญหายังไงเพื่อไม่ให้เพื่อนแบบ ทำหล่นทำร่วงหรือเก็บอะไรเงี้ยในการเก็บของมาอย่างเงี้ย
สิ่งที่เราเก็บเก็บจากในห้องอย่างเดียวเหรอครับ
แก้ปัญหายังไงทำยังไง
เก็บจากไหนบ้างลูกบอกเขาสิ
ข้างนอกค่ะ
พอค่ะ
ตามพื้นที่ค่ะ
อ๋อเราเดินไปตรงไหนเราเจอเราก็หยิบมาแล้วเราก็เอามาใส่ในกล่องไว้
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วถ้าเกิดอันนี้เราอยู่ปอะไรลูก
ปสอง
ปสองค่ะ
ปสองแล้วถ้าเกิดพี่ปสามเขาทำหายเขาสามารถมาหยิบจากกล่องของเราได้ไหม ไม่ได้อ้าว
อ๋ออันนี้มันเป็นพื้นที่ของห้องอย่าง
หายแล้วหาย
อ๋อ
เงี้ย
เลย
เก็บมาแล้วก็เป็นของปสองเลย ใช่ไหมลูกสมมติว่าเราจะเดินไปดื่มน้ำเราไปเจอหน้าห้องเนี่ยที่อยู่หน้าห้องข้างนอก
ทำไมต้องลูก
แต่ว่าพี่ปสี่ทำตกเราหยิบมาใส่ในกล่องพี่ปสี่เดินมาดูแล้วก็หยิบของเราไปใช้ได้ไหม
เอ๊ะเป็นของเรา
ได้ไหมลูก ไม่ได้
คำถามครูยาวจัดหนูประมวลผลไม่ทัน อ๋อแสดงว่าถ้าเก็บมานี่ก็คือของสมบัติของห้องสองทับสอง
ต้องหาอะไรก่อนลูกก่อนจะเอาอ่ะ
อืม แล้วเนี้ยเนี่ยกบกบเหล่าดินสอของคุณครูอะคุณครูมาจากห้องอื่นก็ไม่ยอมมาสิไม่ให้ครูหรอ ถ้ามันเป็นของคุณครูอะ
ไม่ค่ะ
อ่ะให้แล้วเหรออ่าโอเคให้แล้วค่ะ แล้วแล้วเรามีวิธีการยังไงนอกเหนือจากการแก้ปัญหา มันก็คือแค่เอามาใส่เฉยๆเราจะมีการแก้ปัญหายังไงให้เพื่อนไม่ทำหล่นไม่ทิ้งเรี่ยราดอะไรอย่างเงี้ยไหมอ่ะเรามีวิธีการแก้ปัญหาตรงนั้นไหม
กระบวนการนะลูกหนูลองดูกระบวนการสิที่เรา ที่เราที่คุณครูกับนักเรียนทำอะไรกันไว้ ที่นิสัยถึงเปลี่ยนไปอะลูกบอกสิว่าเราทำอะไรกันบ้างห้องเรียนเปลี่ยนไปพฤติกรรมเปลี่ยนไปจากอะไรครับ ในห้องเราทำอะไรกันบ้าง
เก็บ
เก็บอย่างเดียวเหรอลูก
ตามหาเจ้าของ
เออหนูหนูดูข้อสามข้อสามลูกข้อสาม ทำไมเราทำยังไงข้อสาม